ว่าฝึกงาน4 ปีเลย
ใช่ใช่ครับก็คือเริ่มแรกเลยตอนปีหนึ่งเนี่ยเคยฝึกงานเนี่ยได้อยู่ประมาณสัก7,000เราเนี่ยจะได้ฝึกเป็นผู้จัดการ
ไหนไหน สวัสดีครับน้องๆยินดีต้อนรับสู่ Keep Learning Channel นะครับอยู่กับพี่ตูนเหมือนเดิมนะในซีรีส์ EP นี้ต้องบอกว่าพิเศษมากเรามีแขกรับเชิญนะครับก็เป็นรุ่นน้องคนหนึ่งนะครับที่พี่ตูนเคยทำงานเป็นนักแนะแนวด้วยกัน นะครับเกี่ยวกับเรื่องของรูปแบบการเรียนซึ่ง มันค่อนข้างแปลกนะครับซึ่งปกติเนี่ยจริงๆแล้วพี่ตูนเรียนป.ตรี4 ปีก็จะฝึกงานปีท้ายแต่ของเขานี่แปลกเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับเขากันเลยดีกว่า
สวัสดีครับ ผม F นะครับกิติโชคบำรุงชีพครับก็ปัจจุบันนี้ประกอบอาชีพก็คือทำเป็นนักแนะแนวนะครับของสถาบันแห่งหนึ่งนะครับแล้วก็จบในคณะบริหารธุรกิจมาครับ
จบ ต้องบอกก่อนว่าวันนี้ถือว่าโชคดีเนาะได้พี่เอฟเนาะมาคุยกันต้องบอกว่าพี่ตูนกับพี่เอฟไม่เคยทำงานแนะแนวด้วยกันมาก่อนเนาะแต่วันนี้พี่ตูนไม่ได้ทำแล้ว
ครับ ใช่ใช่ ครับผม
ก็เลยไปสะดุดได้มีโอกาสคุยกับเอฟเนาะกับเรื่องของรูปแบบการเรียนป.ตรีของเอฟ
ครับ
ต้องเล่าก่อนว่าจริงๆแล้วการเรียนปริญญาตรีเนี่ยอย่างสมัยพี่ตูนเรียนก็เรียน4 ปีฝึกงานปี4เทอมท้าย
อ่า ครับผม
แต่ของพี่เอฟเนี่ยเห็นบอกว่าฝึกงาน4 ปีเลย
ใช่ใช่ครับก็คือฝึกงาน
ไหนไหนลองเล่าให้ฟังหน่อยเกี่ยวกับรูปแบบที่เอฟเรียนมาครับ
ครับผมในรูปแบบการเรียนการสอนของที่ผมเรียนมาเนี่ยครับมันก็จะเป็นการเรียนบวกกับ การเรียนทฤษฎีควบคู่กับการฝึกปฏิบัติงาน
อืม
ในสาขาที่เราเรียนนะครับโดยรูปแบบการเรียนเนี่ยก็คือเรียน3เดือน
อืม อืม
ฝึกงาน3เดือน
อืม
ตลอด4ปีที่เรียนสลับกันไปแบบนี้ครับ แล้วก็ช่วงเรียนเนี่ยก็เราก็จะเรียนเนื้อหาต่างๆหลักสูตรเกี่ยวเรื่องของอย่างผมเนี่ยเรียนในคณะบริหารธุรกิจมา
อืม อืม
ก็จะเรียนรู้เกี่ยวเรื่องของการทำธุรกิจ หลักสูตรการบริหารการจัดการระบบธุรกิจต่างๆนะครับแต่พอช่วงฝึกงาน3เดือนเนี่ยก็จะได้ฝึกงานกับบริษัทต่างๆนั่นเองนะครับที่อยู่ใน
อืม อืม
connection ของมหาวิทยาลัยครับ
อืมแล้วอย่างนี้นี่การฝึกงานฝึกทุกปีเลยใช่ไหม 4 ปี
ใช่ใช่ครับ
แล้วแต่ละชั้นปีเนี่ยฝึกงาน มีเขามีตำแหน่งให้ไหมหรือว่าเป็นฝึกงานเป็นตำแหน่งอะไรบ้างในแต่ละชั้นปี
อ๋อครับก็คือฝึกงานในแต่ละปีเนี่ยจะฝึกงานไม่เหมือนกันครับพี่ดน
อืม อืม
โดยการฝึกงานเนี่ยก็จะแบ่งเป็นตาม step ก็คือขึ้นอยู่กับชั้นปีต่างๆปีหนึ่งอย่างอาจจะผมเล่าให้ฟังเลยก็คือปีหนึ่งเราก็จะฝึกเกี่ยวกับเรื่องของการ
อืม
เป็นพนักงานทั่วไปก่อนเป็น
อืม
step การเริ่มต้นในช่วงของการทำงานนะครับก็คือทำงานพื้นฐานของบริษัท
อืม อืม อืม
ในตำแหน่งเจ้าหน้าที่ทั่วไป
อืม
นะครับแต่พอขึ้นปี2ปี3เนี่ยอ่ะปี2ก่อนนะครับพอขึ้นปี2เนี่ยเราจะได้ขยับตำแหน่งขึ้นมาอีก step หนึ่งก็คือเป็น
อืม อืม
เหมือนผู้ช่วยผู้จัดการ
อืม
นะครับก็คือฝึกบริหารจัดการ ระบบเบื้องต้นนะครับของในสายบริหาร
อืม อืม
นะครับก็อย่างเช่นดูแลลูกน้องเบื้องต้นการวางแผนควบคู่กับผู้จัดการนะครับและพอขึ้นปี3เนี่ยเราก็จะเหมือนเป็น
อืม
senior และขยับขึ้นมาอีกนิดนึงก็คือเหมือนเป็นผู้ช่วยผู้จัดการเหมือนอารมณ์อาวุโสครับ
อืม อืมอืม
นะครับผมก็จะ ฝึกเกี่ยวกับเรื่องของการจัดการระบบที่เจาะลึกกว่าปี2นะครับการดูแลลูกน้องการจัดการระบบการวางแผนการจัดการ บริษัทต่างๆการดูยอดขายอะไรประมาณนี้นะครับและพอขึ้นปี4เนี่ย
อืม
ซึ่งเป็นปีที่พิเศษมากก็คือเราเนี่ยจะได้ฝึกเป็นผู้จัดการ
อืม
หรือระดับ manager นะครับก็คือดูแลลูกน้องภายในบริษัทนะครับฝึกการวางตำแหน่งงานการจัดตารางงานการดูยอดขายขาดทุนกำไรโบนัสต่างๆอะไรประมาณนี้ครับก็คือดูแลเกี่ยวเรื่องของระบบบริษัททั้งหมดเลย
อืม อืม อืม
ในแผนกที่เราดูแล
ก็เท่ากับตอนนี้เอฟจบมาเอฟก็มีประสบการณ์ด้าน manager หรือผู้จัดการเลย
ใช่ใช่ครับ
แล้วอย่างนี้ก็อาจจะเป็นคำถามที่ อยากรู้จริงๆพี่ตัวอยากรู้ว่าได้เงินไหมตอนฝึกงานแต่ละต้นปี
ครับ ตอนฝึกงานได้เงินไหมได้ครับพี่ตูนเราจะได้ตั้งแต่ปีหนึ่งจนถึงปีสี่เลยมันก็เงินเดือนน่ะหรือเบี้ยเลี้ยงแล้วกันเนาะผมเรียกเป็นเบี้ยเลี้ยงรายเดือนแล้วกัน
อ่าอ่า อ่า
ก็จะเยอะขึ้นตามชั้นปีที่เราเรียน
อืม
นะครับอย่างผมเนี่ยเริ่มแรกเลยตอนปีหนึ่งเนี่ยเคย ฝึกงานเนี่ยได้อยู่ประมาณสัก7,000ตอนปีหนึ่ง
อืม อืม
นะครับ7,000 บาทเคยได้สูงสุดเนี่ยอยู่ประมาณสัก13,000
อืม
12,000ถึง13,000ครับผมในช่วงของชั้นปีที่สามที่สี่
อืม อืม
ขึ้นมาครับผม
แล้วไอ้รูปแบบเนี้ยจำเป็นไหมว่ามันมีแค่คณะบริหารที่เอฟเรียนหรอมันมีคณะอื่นไหม
โอ้ที่จริงมีเยอะเลยครับมีหลากหลายคณะเลยแต่ละคณะแต่ละสาขาเนี่ยก็จะเรียนบวกการฝึกงานเหมือนกันครับพี่ตูน
อืม
แต่ในช่วงของการเรียนเนี่ยที่เรียนในห้องเรียนเนี่ยแต่ละคณะจะไม่เหมือนกันเพราะบางคณะเขามีการขยับเวลาเรียนเพราะเนื้อหาเขาอาจจะเยอะ
อืม อืม อืม
อาจจะเรียน6 เดือนเรียน9 เดือนอันนี้ก็ขึ้นอยู่แต่ละคณะแต่ละสาขาที่เรียนครับแต่ทุกคณะทุกสาขาที่ผมเรียนมาเนี่ยก็คือมีรูปแบบการเรียนการสอนก็คือเรียนบวกการฝึกงานเหมือนกันทุกคณะ
อืม อืม
ใช่
อย่างเมื่อกี้ที่พี่เอฟบอกว่าเรียนแค่3 เดือนเป็น work course แล้วว่าฝึกงาน
ใช่ครับ
แล้วเวลาเรียนเนี่ยเนื้อหามันไม่ได้อัดแน่นเกินไปหรือว่าทำให้เราเรียนแบบเรียนยากขึ้นไง
ถ้าจะบอกว่าอัดแน่นเกินไปไหมไม่เกินครับพี่ตูนก็จะบอกว่ามันก็คือพอดีแหละครับเพราะอาจารย์ที่คณะเนี่ยเขาก็จะจัดสรรรูปแบบการเรียนให้มันเหมาะกับผู้เรียนในระยะเวลาที่เหมาะสมครับผมถามว่าอัดแน่นเกินไปไหมไม่ครับแล้วก็ทำให้เราเรียนยากขึ้นไหมก็ตอบได้เลยว่าไม่นะครับเพราะขอแค่เรามีระเบียบวินัยในตัวเองทำตามที่อาจารย์บอกสั่งงานส่งครบอะไรเงี้ยมันก็ไม่หนักเกินไปนะครับ
อืม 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 เท่ากับว่าเรียน
ประมาณนี้
แล้วฝึกงานตลอดทั้งปีแล้วอย่างนี้นี่ มีปิดเทอมบ้างไหม
มีปิดเทอมไหมต้องบอกว่ามันจะเรียกว่าปิดเทอมไหมพี่ตูน <laughs> ฝึกปิดแค่ประมาณ1-2 อาทิตย์ถึง1 เดือนน่ะพี่ตูนเรียกว่าปิดเทอมไหม
อืมเออ มัน
เหมือนการพักผ่อนมากกว่า
มัน ใช่ใช่เพราะว่าถ้าเกิดปิดเทอมเล็กมันก็เดือนหนึ่งก็ยังถือว่าได้ปิดเนาะแต่ถ้ากับไม่มีปิดเทอมเลย
ใช่ครับผม จะบอกว่าไม่มีปิดเทอมก็ไม่เชิงครับมันเรียกว่าเป็นช่วงเวลาหยุดพัก ช่วงแบบว่าเหมือนสลับจากเรียนไปฝึกงานน่ะก็จะมีช่วง2
อ่า
อาทิตย์ถึง1 เดือนน่ะให้เราได้หยุดพักผ่อนก่อนนะครับ
อืม
อย่าเรียกว่าปิดเทอมเลยเนาะพี่น้องเพราะว่าระยะเวลามันก็ไม่ใช่การปิดเทอมแบบ3 เดือน 4 เดือนไม่ใช่
เอาแค่ เรียกว่าเป็นพักผ่อนดีกว่า
ช่วงเวลาพักให้กับเราแล้วกัน
ก็ถือว่าเป็นรูปแบบการเรียนที่ค่อนข้างหนักเหมือนกันนะ
ครับผม ครับ
แล้วพี่เอฟไปรู้จักไอ้รูปแบบการเรียนที่เรียนและฝึกงานทุกปีเนี่ยไปรู้จักมาได้ไงในสมัยที่แบบก่อนจะขึ้นมหาวิทยาลัยครับ
โอ้อันนี้ต้องเท้าความไปเยอะเลยนะพี่ตูนเท้าความไปเมื่อ10สัก10 ปีที่แล้ว
เอาคนนั้น
ในตอนเรียนจบม.6
อ่า
ครับผม ในสมัยที่ผมเรียนม.6 เนี่ยผมเรียนอยู่โรงเรียนพิบูลวิทยาลัยจังหวัดลพบุรี
อ่าลพบุรี
ครับผมเป็นห้องเรียนความสามารถพิเศษทางด้านดนตรีท
เออี่
ผมเรียนจบมาเนี่ย
อ่า
นะครับก็คือช่วงนั้นเนี่ย ผมเนี่ยเป็นเด็กหลังห้อง
อืม
เอาง่ายๆคือเด็กหลังห้องนะครับก็ไม่ เด่นเรียนไหมก็ไม่เด่น
อ่า
แต่ส่วนใหญ่จะไปหนักกิจกรรมซะมากกว่า
อ่า
ครับผมและมันทำให้ผมเนี่ยตอนที่เรียนม.4 ถึงม.6 เนี่ยมองข้ามไปว่าเอ้ย ตอนนั้นคิดเล่นๆนะครับพอมองข้ามไปตัวเองไปในอีก4 ปีที่เราจะเรียนจบมหาวิทยาลัยเนี่ย
อ่า
เรารู้สึกว่าเอ้ยตอนที่ระหว่างที่เราเรียนมหาลัยเนี่ย มันเราจะเรียนอะไรดี
อืม
ตัวเองชอบอะไรอยากทำอะไร
อืม
ซึ่งตอนนั้นผมไม่รู้ตัวเอง
อืม
ยังแบงค์อยู่เลยว่าเอ้ย จะเรียนอะไรดีว่าอยากชอบเรียนคณะอะไรก็พอ แต่รู้สึกว่าตัวเองช่วงนั้นน่ะอยากทำงาน
อืม
อยากทำงานอยากฝึกประสบการณ์ทางด้านนี้เพราะตอนที่เรียนตลอดการเรียน10
อืม
กว่าปีจนมาถึงม.6 เนี่ย
อืม
ไม่เคยทำงานเลยพี่ตูน
อืม
ผมเป็นคนที่ไม่เคยทำอะไรเลย
อืม
นอกจากเรียนเรียนเสร็จเตะบอล เตะบอลเสร็จนอน
ชีวิตวัยรุ่น
วนลูปแบบนี้ชี
วัยรุ่น
วิตวัยรุ่นปกติเลยครับเรียนเล่นนอนเรียนเล่นอยู่อย่างเงี้ยครับ
อ่า อืม
จึงทำให้รู้ตัวเองรู้ว่าเอ้ย เราเนี่ยยังขาดทักษะในเรื่องของการทำงานอยู่เพราะเรายังไม่เคยทำงานเลย
อืม อืม
พอม.6 ก็จะมีพี่แนะแนวแต่ละมหาลัยเข้ามาแนะแนวในห้องเรียนใช่ไหมครับ
อืม อืม ครับ
ก็มีมหาลัยเนี้ยเข้ามาแนะแนวในห้องเรียนผม
อืม
นะครับแล้วก็ทำให้ผมเนี่ยได้รู้จักหลักสูตรนี้ขึ้นมานะครับว่าพอฟังพี่แนะแนวตลอดการแนะแนวทั้งคาบ1
อืม
ชั่วโมงเนี่ยก็ทำให้รู้ตัวเองว่าเอ้ยหลักสูตรเนี้ย
อืม
เหมาะกับตัวเองรู้สึกว่าชอบหลักสูตรนี้มากเพราะมันทำเหมือนเป็นจิ๊กซอว์ตัวหนึ่งที่มาเติมเต็มความต้องการของเราในการเรียนต่อปริญญาตรี
อืม
ครับก็เลยเลือกมาเรียนที่นี่เพราะว่าคิดว่าเหมาะกับตัวเองแล้วก็
อืม อืม
ชอบ
แล้วตอนนั้นมีตัดสินใจที่มหาวิทยาลัยอื่นบ้างไหมแบบคณะอื่นๆที่ไม่เกี่ยวกับหลักสูตรเนี่ย
ตอบโจทย์ ก็จะมีเยอะเลยครับตอนนั้นก็มีอย่างเช่นวิทยาศาสตร์การกีฬา
อ่า
นะครับที่ผมเป็นนักฟุตบอลด้วย
อ่าอ่า
ก็จะชอบในสายของกีฬา
อ่า
ก็วิทยาศาสตร์การกีฬาสาขาฟุตบอลโดยตรง
อ่า
มีครูพละ
อืม
ครุศาสตร์เอกพละศึกษาอะไรผมก็ดูอยู่แต่พอมองไปลึกๆเนี่ย ก็รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้ชอบทางด้านนี้โดยตรง
อืม อืม
นะครับตัวเองอยากทำงาน
อืม
รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยอยากทำงานหาประสบการณ์
อืม
และมันก็จะมีมหาลัยเนี้ย ก็ที่ผมเรียนจบมาเนี่ย
อืม
พอเข้าไปในแนวก็รู้สึกว่าเอ้ยตอบโจทย์และมีคณะที่ตัวเองอยากเรียนด้วย
อืม แล้วพอ
ครับ
คนแนะแนวหรือนักแนะแนวเขา อธิบายเราฟังกลัวบ้างไหมที่แบบเฮ้ยปกติมหาวิทยาลัยอื่นเขาเรียน4 ปี
อ่า
ฝึกงานปีสุดท้าย
ครับ
ถ้าเราฝึกทุกปีเลยอะตอนนั้นรู้สึกว่ากลัวไหมกับการทำงานแบบนี้
โอ้โหพี่ตูนต้องบอกอย่างนี้ครับว่ากลัว
เออ
กลัวกลัวมากด้วยเพราะว่าเราไม่เคยทำงานนะพี่เราพี่ต้องเข้าใจเนาะอารมณ์ทำงานว่า
เออ อ่าเข้าใจเข้าใจ
คนไม่เคยทำงานมันจะ คิดเองไปหมดว่าเฮ้ยมันจะเป็นยังไง
เออ
มันจะอย่างนี้ไหมอย่างนี้ไหมรู้สึกกลัวมากครับเพราะด้วยความเป็นเด็กด้วยแต่ก็อีกแง่หนึ่งก็คิดว่าเอ้ย
เออ เออ
ถ้าเราอะไม่ทำตอนนี้ แล้วเราจะไปทำตอนไหน
อืม
รู้สึกว่าถ้าเราเรียนจบไปแล้ว ไม่มีประสบการณ์อะไรเลย
อืม
เราจะไปสู้กับคู่แข่งในตลาดแรงงานยังไงจบไปฉันจะมีงานทำไหมคิดกับตัวเองอย่างนั้น
อืม อ่า
ก็ทำให้รู้สึกว่าอ่ะอย่างน้อยเนี่ยเราเรียนหลักสูตรเนี้ยเราได้เรียนได้ทำงานมันเหมือนเป็นการฝึกประสบการณ์ของตัวเองไปในตัวเราอาจจะมี
อืม
connection มีประสบการณ์ดีๆสามารถเอาไปต่อยอดได้ในอนาคตหลังเรียนจบครับ
อ่า อืมก็เป็นอีกหลักสูตรที่ เฮ้ยค่อนข้างน่าสนใจ
ครับผม
แล้วตั้งแต่พี่เอฟเรียนจบมาเนี่ย
อ่า
อะไรที่คิดว่ามันเป็นหนึ่งในข้อดีหรือเป็นข้อดีของการเรียนหลักสูตรที่เรียนแล้วฝึกงานทุกปี อย่างเงี้ยครับ
อืมข้อดีต้องบอกว่าหลักสูตรที่ผมเรียนมาเนี่ย ก็คือความแข็งแกร่งของเขาคือการฝึกงาน
อืม
ครับดังนั้นข้อดีที่ผมได้ก็คือได้เรียน และได้ฝึกงานได้ประสบการณ์ในเรื่องของการทำงานครับเพราะมันจะฝึกมากมายหลากหลายตำแหน่งได้เจอลูกค้าเยอะแยะมากมายมันก็เป็นการฝึกฝนประสบการณ์ทักษะการพูดทักษะการทำงานซึ่งตอนที่ผมเรียนมปลายอยู่เนี่ย
อืม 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 อืม
รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนขี้อาย
อืม
ไม่กล้าพูดยิ้มอย่างเดียว
อืม
present หน้าห้องก็ไม่กล้าแต่พอได้มาเรียนที่เนี่ยด้วยหลักสูตรด้วยการฝึกงานมันบังคับให้เราต้องทำ
อ่า อืม อืม
ดังนั้นมันก็เหมือนเป็นการพัฒนาตัวเองว่าเฮ้ยเราต้องคุยกับลูกค้านะ
อืม
เราต้องประสานงานกับพี่หน่วยงานต่างๆดังนั้นมันทำให้เราเนี่ยกล้าพูดกล้าแสดงออกมากขึ้น
อืม อืม
ประกอบกับการ present งานในช่วงเรียน
อืม
ก็เพื่อนๆก็จะเลือกไป present หน้าห้องตลอดก็ทำให้เราเนี่ยฝึกมาตลอดดังนั้นเราก็จะได้หนึ่งเลยประสบการณ์ในการทำงาน
อืม
และสองเลยก็คือได้ connection ครับพี่ตูน
อืม
ก็คือพอเราไปฝึกงานเนี่ยเราได้รู้จักกับอย่างสมมติพี่ตูนทำงานในบริษัทที่ผมไปฝึกงานเนี่ยผมก็รู้จักพี่ตูนแล้ว
อืม อืม อ่าอ่าใช่
และพี่ตูนก็จะเห็นการทำงานของผมว่าช่วงฝึกงานเนี่ยเอฟทำงานอย่างนี้ทำงานอย่างนี้
อ่าถูกต้องอ่า
ครับผมมันก็ทำให้พี่ที่ทำงานเนี่ยรู้ว่าเราทำงานสไตล์แบบไหนเข้ากับองค์กรได้ไหมมันก็เหมือนเป็นการสร้าง
อืม
connection ให้กับตัวเองในที่ทำงานด้วยครับและข้อที่3เลยก็คือทักษะการทำงาน
อ่า
เราก็ได้เรียนรู้ทักษะหลายๆอย่างในตำแหน่งงานต่างๆที่เราเรียนจบคณะบริหารมาเนี่ยสามารถทำงานตำแหน่งนี้ได้เราก็ได้เรียนรู้ว่าเอ้ยแต่ละตำแหน่งเนี่ยทำงานอะไรยังไงยังไง
อืม อืม
เป็นแบบไหนบ้าง
อืม
มีเนื้อหางานแบบไหนบ้างครับผม
เท่ากับว่าเอฟจบมาเอฟก็มีประสบการณ์ manager สามารถทำงานได้เลย
ใช่ใช่ ครับอารมณ์นั้นครับพี่ตุลใช่
อืมแล้วถ้าเกิดจะเทียบกันแล้วกับ การทำงานกับการเรียนเนาะมันเทียบเป็นประสบการณ์ได้เยอะไหมตั้งแต่4 ปีที่ทำงาน
อ๋อ ครับตลอด4 ปีที่เรียนใช่ไหมครับพี่ตุล
ใช่ใช่ใช่
ก็ สามเทียบได้เยอะไหมผมตีเป็นว่าสักประมาณสัก2 ปีถึง3 ปีแล้วกันครับเพราะมันไม่ได้ฝึกงาน1
โอ้เยอะ
ปีเต็มอะไรอย่างนี้มันคือฝึกงานเป็นช่วงๆช่วงๆก็ถ้านับจริงๆก็คือ2
อืม
ปีครึ่งถึง3 ปีไม่เกินนี้ครับพี่ตุล
อืม น้อยนะที่เด็กจบใหม่จบมาแล้วเนี่ย
อ่า
พี่ตูนอาจจะเห็นน้อยมากที่แบบจบมาปุ๊บมีประสบการณ์ด้าน manager หรือผู้จัดการเลย
ครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่สามารถทำให้เอฟสามารถทำงานต่อได้แล้วมีประสบการณ์เลยเรียกเงินเดือนได้
ใช่ ครับผม ใช่ครับ
เนาะแล้วก็ถ้าพูดกันจริงๆแล้วมันก็ข้อมูลค่อนข้างเยอะเนาะ
อ่า
เอฟคิดว่าเด็กแบบไหนที่เข้ามาดูในวิดีโอแล้วเขาอาจจะเหมาะกับรูปแบบของการเรียนแบบเนี้ย
อืมถ้า
ในมุมมองของเอฟที่เป็นนักแนะแนวมา
ครับ
ไปเจอเด็กค่อนข้างเยอะแล้ว เราดูยังไงว่าเด็กคนนี้เฮ้ยเหมาะกับการเรียนรูปแบบของการเรียนและฝึกงาน
อืมครับถ้าถามถึงว่าเด็กแบบไหนที่เหมาะกับการเรียนในหลักสูตรแบบนี้
อืม อืม
ก็ต้องบอกว่าหนึ่งเลยต้องเป็นเด็กที่อยากทำงาน
อืม
ต้องหนึ่งเนาะเพราะหลักสูตรมันบอกอยู่แล้วว่าเรียนและฝึกงาน
อืม อืม
หนึ่งเลยเด็กต้องอยากทำงานอยากหาประสบการณ์นอกห้องเรียนควบคู่ไปไม่ชอบเรียนหนังสืออย่างเดียวในห้องเรียน
อืม อืมอืม อืม
แต่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยชอบกิจกรรมชอบการทำงานด้วยอยากหาประสบการณ์นอกห้องเรียนด้วยอันเนี้ยเหมาะ
อืม อืม อืม
มาก และสองเลยก็คือเป็นเด็กที่ต้องการความ ท้าทายใหม่ๆ
อืม
ประสบการณ์ใหม่ๆที่ไม่ใช่รูปแบบการเรียนการสอนทั่วไป
อืม
อ่านะครับก็เนี่ยนะสองอย่างนี้ครับก็ต้องอยากทำงานอยากมีประสบการณ์ในการทำงานเท่านั้นเองนะครับก็จะเหมาะ
ก็สำหรับ คนที่เข้ามาดูวิดีโอก็ลองดูว่า character เราเหมาะไหม
ตัวเองเหมาะไหม
เป็นยังไงบ้างครับน้องๆสำหรับแนะแนว The Series EP นี้นะครับเราได้ความรู้ดีๆจาก PF นะเกี่ยวกับรูปแบบของการเรียนซึ่งมันไม่ได้มีในสมัยที่พี่ตูนเรียนนะครับก็เป็นหลักสูตรป.ตรีที่เรียนและฝึกงาน 4 ปีถ้าคลิปพี่ตูนมีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับพี่ตูนด้วยนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดปุ่ม Super Like เป็นกำลังใจให้กับพี่ตูนด้วยแนะแนวซีรีส์ EP หน้าพี่ตูนจะพาไปพบกับความรู้ดีเกี่ยวกับการศึกษาต่ออะไรบ้างอย่าลืมติดตามแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับ